โอ้ เห็นบ่น้อครับ ดำๆ นี่เขาเด็ดนะครับเนาะ นี่เห็นพุดไปแล้ว แตกออกสองกิ่งครับ แล้วก็เป็นดอกครับ นี่เห็นบ่ครับ ผมก็เด็ดยอดอีกแล้วนี่ เด็ดแล้ว สวัสดีครับ พ้อกันอีกคลิปหนึ่งครับ คลิปนี้พามาเบิ่งสีดาไส้แดงครับ ที่ได้ลงไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ผ่านมา 1 อาทิตย์ครับ มาอัปเดตให้เบิ่งครับ นี่หน่วยเขาเริ่มจะติดแล้วครับนี่ ก็ยังบ่ร้อยครับ ยังบ่ 100% นะครับเนาะ อาจจะหล่นอีกอยู่ แล้วก็ตอนนี้น้ำท่วมครับนี่ สังเกตเบิ่ง ปัญหาใหญ่เลยครับ ถ้าน้ำท่วมเนี่ยอาจจะรากเน่าแล้วก็อาจจะทิ้งลูกนะครับเนาะ แต่ว่าสูตรที่เด็ดยอดนี่คือว่าติดครับ ติดอยู่ นี่ ติดหน่วยนะครับเนาะ ปู้เทิงๆ กับแม่นพุ่นครับ ไปปลายแล้วพุ่นครับ ติดหลายอยู่ครับ นี่จังซี่ ตัวหล่นไปก็มีครับ เขาจะบ่ได้ติดทุกหน่วยนะครับเนาะ อย่างหน่วยนี่ครับ หมายถึงว่ากิ่งนี่ สมมุติว่าติดสามหน่วยนี่ครับ ก็ต้องเอาไว้หน่วยเดียวคือเก่าครับนี่ สองอันนี้ก็ต้องเอาออก อาจจะเอาไว้หน่วยนี้ครับ นี่ ผมเด็ดไว้ก่อนนะครับ ก่อนดอกจะบานอีก <laughs> พอดีน้ำท่วมมันเข้ามายาก มื้อนี้ได้เข้ามาก็เลยถือโอกาสมาอัปเดตให้ชมนะครับเนาะ นี่เด็ดยอดรัดไว้เลยครับนี่ นี่ก็เด็ดไว้นี่เห็นบ่ครับนี่ นี่ นี่ก็เด็ดไว้ แต่ว่าต่อยอดออกมาแล้วครับนี่ เหลือหน่วยหนึ่งครับ หล่นไปหน่วยหนึ่ง ไปเบิ่งต้นอื่นกันครับ ปัญหาตอนนี้คือเห็นบ่ครับ น้ำท่วม อู้ครับ ย่านอยู่ ยังบ่เบิดฝนดี ตอนนี้กับวันที่ 12 ตุลานะครับเนาะ มื้อนี้มื้อท้ายนี่ครับ ได้ข่าวว่าฝนกะใกล้จะหมด แต่ก็บ่ทันได้เบิดครับเนาะ ถ้าหมดไปก็จะดีครับ น้ำจะได้ลดลง นี่ครับ แบบนี้ผมก็สิเด็ดไว้เลยครับนี่ เด็ดยอดตรงนี้ครับนี่ ให้เขาสูงมาจากนี่ดอกครับ แล้วก็หนึ่งมาเป็นสองนี่ครับเนาะ เด็ดไว้เลยครับ พอดอกตัวนี้เริ่มจะบาน นี่จะแทงยอดใหม่อีกครับ อย่างนี้ครับ เด็ดไปก็ติดแล้ว มันกิ่งนี่กันครับ มีหน่วยบ่ โอ้ มีอยู่ครับ นี่ นี่ เห็นบ่ครับ หน่วย นี่ เห็นบ่ครับ ปึ๊บ ที่แรกก็ติดหลายเด้อครับ เห็นบ่ ดำๆ เหมือนเขาหล่นไปเด้อครับ เขาจะคัดของเขาเองระดับหนึ่งคือกัน นี่ครับ นี่ สี่ห้าหน่วยละสองกิ่งนี่ พอเขาเด็ดปั๊บนี่หมองนี้เขาเด็ดครับนี่ดำๆนี่โอ้เห็นบ่เนาะครับ ดำๆนี่เขาเด็ดนะครับนี่เห็นพูดไปแล้ว แตกออกสองกิ่งครับแล้วก็เป็นดอกครับนี่เห็นไหมครับ ผมก็เด็ดยอดอีกแล้วนี่เด็ดแล้วนะ เด็ดก้อนบานเลยครับ เพราะว่าผมมีเวลามาซุมื้อนะครับเนาะ เข้ามายากพร้อมน้ำท่วมเบิ้งนี่ครับเบิ้งแต่ละ มีแต่น้ำได้ครับนี่พูดนะ ทางในพุ่น ที่ย่างเขามาได้โอ้ย <laughs> เหงาเติบครับ นี่ อันนี้ก็สัญญาณที่ดีน่าจะติดนี่เห็นไหมครับ เพราะอันนี้เริ่มติดตัวนี้ก็เริ่มแทงยอดใหม่นี่ รอบฟังนี่ครับ นี่ ลนกับลนไปครับบ่ต้องซีเรียสครับนี่เห็นไหมครับติดสองหน่วย เขาอาจจะคัดแล้วเอาสองหน่วยนี้ไว้แล้วก็ตรงปลายนี่ล่นไปครับเห็นไหม กล้องบ่โฟกัส เอาเบิ่งนี่ครับเบิ่งบ่งนี่ครับปูน โพดโพครับเห็นบ่ครับกิ่งนี่ ยอดไม้กลับมาแล้ว แบบนี้ติดแท้ครับต้องเด็ดออกอยู่นี่ ไปกันต่อครับ อีกต้นหนึ่งครับ โอ้ต้นนี้ครับ เป็นยังไงครับ ผ่านบ่สูตรนี้ เนี่ย มองนี้ห้อยเขาเด็ดไว้ครับ ยอดไม้ออกมาหน่วยเริ่มติดนี่ นี่ครับ โอ้กล่องสิไว้เด้อครับเด้อผม ไม้กันสั่นบ่มีครับนี่ ถ่าย YouTube ก็หยุดไปช่วงหนึ่งครับ หยุดไปโอ้ปีที่แล้วนี่ปีนี้แหละครับบ่ค่อยได้ลงคลิปเลย หายไปช่วงหนึ่งครับ มาถ่ายอีกรอบหนึงอุปกรณ์พังครับเสีย <laughs> ยังบ่มีตังค์ซื้อใหม่ครับนี่ นี่ครับประมาณนี้ครับนี่เด็ดยอดไว้ นี่ครับ ต้นนี้น่าจะไม่มีปัญหาเพราะว่าห่างน้ำเติบอยู่ อุ้ยกล่องไว้เด้อกล่องไว้เด้อนี่ครับ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ผ่านบ่ครับ แต่แม่นได้ห่อบ่ซิหน่วยต้นบ่ไหวดอกตอนเด็ดออกคือเก่าครับนี่ นี่ครับ ต้นต่อไปครับผม โอ้ยกล่อง ต้นนี้เพาะเมล็ดครับบ่ทันได้ติดหน่วยบ่ทันได้ออกดอกครับ อันนี้เป็น กิ่งตอนครับ พอที่แรกเขามาปลูกนี่เขาสิเป็นอันนี้เลยครับ เป็นอีหยังอ่ะ เป็นคือกอนะครับนี่ ข้างใต้นี่เนาะ เห็นไหมครับ ห้อยนี่ ผมก็แต่งตัดออกไปเพื่อให้เป็นต้นเดียวครับ ผมมักแบบต้นเดียวครับ ให้ขึ้นมาเทิงนี่ครับ ประมาณ 40-50 เซนนะครับนี่ จั่งเริ่มไว้กิ่งครับ ที่จริงอันนี้บ่ได้ตั้งใจไว้เด้อครับนี่ เขาแตกออกมาก็รอเบิ่งครับ ถ้าบ่ติดหน่วยเขาก็เอาออก ก็เอาออกครับ แล้วก็ให้เขาเป็นง่าขึ้นมาสองง่าสิครับ เป็นต้น แล้วก็สร้างต้นเทิงๆนี่ครับนี่ เบิ่งดอกครับ โอ้ นี่สิทำการเด็ดเลยครับ เห็นดอกครับ นั่นขึ้นมาสองคู่ใบเด็ดเลยครับ อย่างนี้ก็เอาตรงปลายออกครับนี่ ปลายน้อยๆนี่ บ่ทันมีดอก พันมีหนวด พันมีดอก โอ้ย ถ้าเมื่อยแล้วเป็นจังซี่แหละครับ เว้าผิดเว้าถูกโลด ต่อครับ ต่อ พอดีคลิปตัดไปครับ โอ้ ตัดไปเสย อ้าว นี่ครับ เด็ดกันต่อครับ โทรศัพท์ฮ้อน คลิปตัดครับ เด็ดเลยครับ สองคู่ใบ สามคู่ใบครับ แต่ส่วนมากผมจะเด็ดสองคู่ใบ ถ้าใบน้อยๆก็สามครับ เดี๋ยวมาอัปเดตมาอีกว่าสิเป็นจั่งใดต้นนี้ แต่ว่าต้นน้อยเด้อครับ บ่ติดก็บ่ต้องไปซีเรียส เพราะว่าเขาเป็นต้นใหม่ครับ ปลูกตอนมาปลูกใหม่นะครับเนาะ นี่ นี่เด็ดไปโลด นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ต้นนี้ ทรงก็สิประมาณนี้ครับ นี่ เดี๋ยวเบิ่งต้นใหญ่กันครับ ต้นใหญ่ นี่ สังเกต ทางเทิงนี่ว่าเป็นหยังนะครับ ตอน <laughs> จ่งไว้สูงๆนี่ ว่าสิตอน บ่ได้ตอนจักเทื่อ คาแต่ยากครับ นี่ ต้นครับ ผมมักต้นทรงนี้ แต่ว่าอันนี้ก็ยังอยากต่ำหน่อยนึง แต่ก็ผ่านครับ ไอ้ที่ต่ำนะบ่เป็นหยัง ผมถมดินขึ้นมาอีกครับ โคนต้นเห็นไหมครับ นี่ ขึ้นมานี่ บางส่วนเพิ่นสิมีแบบกิ่งมาแต่พื้นเลยครับ ขึ้นจังซี่ เป็นกอครับ ผมมักสไตล์จังซี่ครับนี่ ให้เป็นต้นแบบนี้ครับ อันนี้ก็เป็นต้นเห็นไหมครับเนี่ย อ้าว ลืมเลย พาไปเบิ่งดอกสีดา โอ้ นี่เห็นไหมครับ ดอกมานี่ เด็ดนี่แล้วครับ เด็ดลัดไปเลย นี่ โอเค ต้นนี้ ดอกหลายอยู่ครับ แต่เพิ่นได้ติด เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆ นี่ เห็นไหมครับ น่าจะมีผลกับที่เขาไว้กิ่งเทิงนี่หลายครับนี่ เขาก็เป็นงามเทิงๆนะครับเนาะ ปกติแล้วต้องเอาออก ไปกันต่อครับ นี่ต้นหนึ่ง เบิ่งหน่วย อุ้ย มาทางพี้ครับ มาทางพี้ นี่ ปลูกบักสีดาต้องขยันครับ ขยันเด็ดยอดครับนี่ บ่ต้องห่วงครับ แตกอยู่แล้ว อุ้ย เดี๋ยวเด้อ ผมสิตกน้ำ โอ้ย ตกน้ำซะ นี่ โอ้ย พี้ครับ เทิงพี้กะแม่น หน่วยที่เห็นที่คลิปแรกที่หลายๆ นะครับ หล่นไปเป็นครึ่งหนึ่งหมดเลยครับ นี่ หล่นครึ่งหนึ่งก็ถือว่าพอดีแล้วครับ เดี๋ยวก็ต้องมาคัดอีกทีนึงอยู่แล้ว นี่ โอ้ นี่ครับ อันนี้บ่ได้เด็ดครับ โอ้ ทันบ่เนาะ อ่ะ มึงครับ เด็ดยอดออก โอ้ยเนาะ นี่ครับ โอเคครับ ต้นมันสูง ตั้งใจว่าสิเอาไว้ตอน เบิ่งครับ สองต้นสามต้นนี่ สูงท่วมหัวไปเลยครับ มาเบิ่งต้นนี้ มาเบิ่งต้นนี้ อู้ นี่ครับ พี้ อู้ พี้ครับ อู้ มีแต่ดอก เสียอย่างเดียวละ ตอนนี้น้ำมา น้ำมา น้ำสิท่วมก่อนครับ นี่ เบิ่งครับ พู้น มีแต่ดอกเลยครับพู้น อู้ โพดโพ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆ ครับ ประมาณนี้ครับ เด็ดก็ยังได้ห่อครับ ดีกว่าบ่เด็ดนะครับเนาะ ยอดนี่ เด็ดยอดไว้แล้วครับนี่ โอเคครับ สวัสดีครับ